สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในวันนี้นะครับคุณครูจะมานำเสนอคลิปการสอนที่ว่าด้วยเรื่องคุณลักษณะของพลเมืองที่ดี โดยคุณครูอาคมสุขสมนิตอีกแล้วครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 พบกับครูนกสุรพีผลอินในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคุณลักษณะของพลเมืองดีค่ะ พลเมืองดีคือสมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมตามสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ นักเรียนในฐานะเป็นพลเมืองของสังคม ควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม และร่วมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งไปเล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมไทย ที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้สังคมสงบสุข ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาและเจริญก้าวหน้า พลเมืองดีต้องประกอบอาชีพสุจริต พลเมืองดีต้องมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น สำหรับการบ้านวิชาสังคมศึกษาในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านคำถามแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำเอาหมายเลขที่อยู่หน้าคำตอบที่ถูกต้องมาเขียนตอบค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ด้วยนะคะ ข้อ 1 ในฐานะพลเมืองดี นักเรียนควรมีบทบาทอย่างไร 1. เสียภาษีอากร 2. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน 3. รักษาคนป่วยในชุมชน 4. หารายได้เลี้ยงครอบครัว ข้อ 2 ข้อใดคือสิทธิที่นักเรียนพึงได้รับ 1. แบ่งขนมให้เพื่อน 2. ได้รับความรักจากเพื่อน 3. ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. ได้แกล้งเพื่อน ข้อ 3 ข้อใดคือสถานภาพ 1. ตำรวจ 2. ตั้งใจเรียนหนังสือ 3. การนับถือศาสนา 4. ได้รับสิทธิทางการศึกษา ข้อ 4 เพราะเหตุใดประชาชนจึงเข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้ 1. เพราะประชาชนมีเสรีภาพ 2. เพราะประชาชนไม่ชอบรัฐบาล 3. เพราะเป็นหน้าที่ของประชาชน 4. เพราะเป็นบทบาทของประชาชน ข้อ 5 คนไทยที่มีรายได้ทุกคนมีหน้าที่อย่างไร 1. ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆ 2. อาศัยอยู่กับครอบครัว 3. ร่วมชุมนุมประท้วงรัฐบาล 4. เสียภาษีให้รัฐบาล ข้อ 6 ถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ สังคมจะเป็นอย่างไร 1. สังคมเป็นระเบียบ 2. สังคมเดือดร้อน 3. สังคมเจริญขึ้น 4. สังคมน่าอยู่ ข้อ 7 ข้อใดเป็นหน้าที่ของพลเมืองดี 1. สนับสนุนสินค้าจากต่างประเทศ 2. ตัดต้นไม้เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย 3. ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงชาติ 4. ลงโทษผู้ที่ทำความผิด ข้อ 8 พลเมืองดีมีคุณลักษณะอย่างไร 1. ติดสารเสพติด 2. ดูแลพ่อแม่เมื่อเจ็บป่วย 3. ตื่นสายและไปทำงานสาย 4. ทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่เสมอ ข้อ 9 ชุมชนที่มีพลเมืองดีอาศัยอยู่จะเป็นอย่างไร 1. โจรผู้ร้ายมากขึ้น 2. สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย 3. ชุมชนสงบสุขน่าอยู่อาศัย 4. ชุมชนน่าอยู่แต่ไม่สะอาด ข้อ 10 คนไทยทุกคนในสังคมควรมีลักษณะอย่างไร 1. ยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก 2. ทำทุกอย่างเพื่อให้มีฐานะร่ำรวย 3. สวดมนต์ไหว้พระเสมอ 4. เป็นคนดีมีคุณธรรม การบ้านมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับ เมื่อเด็กๆชมคลิปการสอนเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำกิจกรรมเสริมการเรียนรู้กันนะครับ ให้นักเรียนศึกษาคลิปการสอนนะครับ เรื่องคุณลักษณะของพลเมืองที่ดี และทำแบบทดสอบท้ายคลิปนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับ โดยให้นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะครับ เขียนเป็นข้อและตอบคำตอบที่ถูกต้องลงไป ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมถ่ายภาพส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะครับ สู้ๆครับเด็กๆ สวัสดีครับ